สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว ใครเคยเล่นเกมนี้กันบ้าง Wonderland Online นะคะ ตอนนี้มาให้เพื่อนๆเล่นกันในรูปแบบมือถือกันแล้ว เกม RPG ภาพแบบคลาสสิกนะคะ สไตล์แบบบิตพิกเซลนะคะไปเพื่อนๆ เราไปลองเล่นกันดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างลุยกันเลย สร้างตัวละครกันก่อนอย่างนั้นเหรอคะ โอเค วิขอลองดูหน่อยดิ โอ้นี่ไง สร้างตัวละครได้ เฮ้ยจะมีรูปแบบตัวละครให้เลือกหลายแบบมากเลยอะ นี่โอ้ย ตัวเล็กน่ารัก อันนี้คือจะเป็นแบบอาชีพป่ะ หรือว่าจะเป็นแค่เฉพาะแบบให้เห็นตัวละครอย่างเดียว เอ้ย เอาตัวนี้ดีกว่า มีน้องหมาอยู่บนหัวด้วย โอ้ ดูแบบหมุนรอบๆตัวได้เลยนะคะ จะเป็นแบบ ปุ๊กปิ๊กน่ารัก <laughs> โอเค พร้อมลุย ตั้งชื่อนะคะ แล้วก็ไปหน้าต่อไปกันเลย โอ้ นี่ไง คือแต่ละตัวละครก็จะมีลักษณะเฉพาะของเขาใช่ป่ะ แล้วก็เราสามารถมาอัพค่าพลังได้นะคะอุ๊ย อย่างนี้เราก็ต้องเรียนรู้กันมาก่อนใช่ไหมว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขาควรจะเล่นสายไหน อัพสายอะไร เพราะว่าถ้าดูจากตอนนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับไอตัวที่มีน้องหมาอยู่บนหัวเนี่ย ความฉลาดอ่ะเขาจะบวกมา2 ความว่องไวจะบวก1โอ้ นี่มันจะเข้ากับเราหรือเปล่า เอ๊ะ อย่างเงี้ย เกมพวกนี้นะเราต้องหาข้อมูลมาดูกันก่อนว่าเราจะเล่นแนวไหนเนาะเอ้ย งั้นเดี๋ยวเราเอาแบบตัวที่แบบเล่นแบบชิลๆดีกว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะชิลไหมเนี่ย เล่นตัวละครเนี้ย เอาแบบ นี่ดีกว่าแบบ ตัวเล็กๆ น่ารักแบบนี้เลย อุ้ยเขาก็บวกอินกับว่องไวมานะ โอเค ถ้างั้นเราบวก ว่องไวเพิ่มไป แล้วก็บวก <laughs> อะไรดีแม่ <laughs> เลือดเพิ่มละกัน <laughs> ความฉลาดมาสายนี้ เอ้า งั้นก็ฉลาดกันต่อไป ลุยกันเลยจ้า อู้ เลือกธาตุได้ด้วยนะคะ มีธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม เราจะเอาธาตุอะไรดีล่ะ ธาตุลมดีกว่า นะความว่องไวมันต้องมาพร้อมกับสายลม นี่ โอ้ มาเปลี่ยนทรงผมได้อีกเหรอตรงนี้ อ้าวเหรอ เอาเปลี่ยนสีได้เฉยๆใช่ไหม แล้วก็มาแนวเดิมนะคะ สีม่วงสดใส จะแว้งจะแว้ง <laughs> ผิวสีเดิม เสื้อผ้า เลือกสีเสื้อผ้าได้ใช่ไหม เอาแบบ สีขาวสดใสดีไหม สีขาวนี่มันต้องลดสีอะไรอ่ะเพื่อนๆ ใครผสมสีเก่งบ้าง ตอนนี้เดี๋ยว <laughs> หน้าจอนี่เซ็นเซอร์แล้ว <laughs> <laughs> บวกทุกอย่างหมด อ่ะ จะสว่างไหม น่าจะสว่างขึ้นนะ เปลี่ยนสีดวงตาได้นะคะ แล้วเอาสีน้ำเงิน โอเค ไปลุยกันเลยก็แล้วกันนะคะ ยืนยัน อู้ มีบัญชี มี password ตรงนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราตัดแป๊บตั้ง password ก่อนนะคะ สร้างตัวละครกันเสร็จแล้ว โอ้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนล่ะเนี่ย โอ้ อยู่บนดาดฟ้าของเรือนะคะ อุ้ยตัวละครน่ารักมากเลยล่ะเพื่อนๆเฮ้ย มีแจ็คกับโรสด้วย <laughs> เดี๋ยว ข้าบินได้แจ็ค อัศจรรย์ใจจริง แล้วแจ็คจะพูดว่าอะไร <laughs> คุยกับแจ็คไม่ได้ คุยได้แต่กับโรส โอ้ มีนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวตายาย ไม่คิดว่าข้าจะออกมาท่องโลกได้ อุ๊ยอยากไปท่องโลกแบบนี้บ้างจังเลย เดี๋ยวนะ เราจะต้องทำอะไรล่ะ เกมนี้เราน่าจะต้องแบบเดินคุยกับ NPC นะคะ แบบว่าเราจะต้องหาว่าเราต้องคุยกับใคร แล้วก็ส่ง quest กับใครไปที่ไหน เมื่อกี้เราเห็นลูกศรสีเหลืองแวบๆอ่ะ นี่ไง มีห้องอยู่ทางนี้ด้วย เข้าไปเลย ที่นี่คืออะไรนะ อู้ มีตู้เกมด้วย นี่คือเครื่องเกมคอนโซลเหรอ นี่มีโต๊ะ เอ้ย เจอกับหนุ่มขี้เมาด้วย เมียจ๋า เมียจ๋าไปไหนแล้ว <laughs> ขี้เมาตามหาเมีย ด้านนี้ล่ะ โอ้ เจอนาตาชา จอห์น แล้วก็ปีเตอร์ เอ้ย ตรงนี้มีเครื่องดื่มอะไรให้เรากินหรือเปล่า ใช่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  อยากได้เครื่องดื่มสักแก้วหนึ่ง เขาไม่ให้เครื่องดื่มเราอะ ฉันเสียใจ นี่ไงล่ะ หัวข้อภารกิจ รู้แล้วว่าจะต้องไปไหนกันต่อนะคะเพื่อนๆ เขาจะต้องไปหากัปตันเรือนะ เผื่อว่าจะมีประกาศอะไรแหมจะขอมาแดนซ์กับนาตาชาซะหน่อยสิ ไปกันเลย กัปตันเรือ นี่ไง กัปตันอยู่ที่นี่นะคะ พร้อมกับลูกเรือหนึ่งคน คุณกัปตันบอกว่าจะมุ่งสู่เกาะทะเลใต้ โอเคจ้า อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น อุ้ย เรือได้ชนกับสิ่งสิ่งหนึ่งทำให้หม้อน้ำในเครื่องเดี๋ยวนะ <laughs> อ๋อ ในเครื่องมีน้ำเข้า ขณะนี้เรือใกล้จะจมแล้วท่าน เอ้ย มาถึงก็เรือจมเลย อุ้ยอุ้ยตกกระได <laughs> ทุกคน ลงเรือชูชีพดีกันเถอะ ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว ไปกันหมด เอ้า แล้วเราอ่ะ เอ้ย ปลุกกันด้วย <laughs> สุดท้าย เราก็ถูกช่วยมานะคะ โดยโรเบนสัน ถูกลากขึ้นไปแล้ว กระจึบ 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 <laughs> โอ้ย เกาะร้างนั่นเองนะคะ โอเค โอ้ เข้ามาแล้วมีรางวัล เช็คชื่อรายวันด้วย ได้รับของนะคะ หุ่นไม้ หุ่นไม้เอาไว้ทำอะไรอะ่ะ เป็น AI อ๋อ เหมือนฟาร์มออฟไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ โอเค รับรางวัลกันเลย วันที่1 วันอื่นๆนะคะ ก็จะมีเยลลี่สบายใจบวกค่ามิตรภาพ มียาเร่ง ยาวิเศษ ราเมน ยาเร่ง คะแนน คะแนนนี่คืออะไรอะ เพิ่ม point เอาไว้อัปเกรดของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อู้ตอนนี้เราอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มีของขวัญนะรับของขวัญก่อน อะไรก็ตามเรารับก่อนเลย รับทันที รับให้หมด มีของขวัญเป็นยาวิเศษ2เท่ามา3อัน แล้วก็มีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วย ได้รับช็อกโกแลตนะคะ เอ้ย เกมแบบนี้ไม่ได้เล่นนานมากแล้วเนาะ ที่แบบว่า ค่อยๆเดินไปเองอะในมือถือด้วยนะ เวลาเดินเราก็จะต้องแบบจิ้ม point เอาไม่รู้ว่าถ้าเราใช้ปุ่ม control มันจะมีปะไม่มีนะคะ ต้องจิ้มเอา โอ้ตอนนี้เราจะต้องไปยังตำแหน่งที่เป็นเครื่องหมายตกใจในแผนที่ น่าจะเป็นคนที่จะพาเราไปที่ต่อๆไปตามภารกิจนะคะ อู้ไปหาพี่เสือขาอย่างนั้นเหรอโฮกเจอเสือโฮกใส่เลย ต้องมาหาคุณโรบินสันต่างหากทำยังไงถึงจะออกไปจากเกาะที่นี่ได้ ไม่ต้องแนะนำมือใหม่ <laughs> เราอาศัยการหลงไปเรื่อยๆ เราชอบหลง อุ๊ยมีของขวัญอีกแล้ว ไม่ได้ยาวิเศษ2เท่าอีกแล้ว เดี๋ยวเขาจะมีของแจกมาเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย ได้รับแพของโรบินสัน1อัน น่าจะขึ้นแพแล้วไปที่อื่นต่อได้นะคะ อ๋อ เขาให้รีบออกไปเลยเพราะว่าถ้าน้ำขึ้นแล้วเนี่ยจะลำบาก เอ้ย โรบินสันเข้าตี้เรามาเหรอ พี่เสือเบิก ไปด้วยกันไหมโฮก <laughs> แล้วอันนี้เราต้องไปไหนต่อ เครื่องหมายตกใจเหรอ เครื่องหมายตกใจก็ตรงนี้สิ คือพี่เสือ เอา ดูภารกิจกันดีกว่า ออกเดินทางออกจากเกาะร้างกันเถอะ เราจะไปที่ไหนกันได้นะ นี่ไง นี่ไง มีปุ่มแพดแล้วให้เราโยกได้ โอเค ปุ่มแพดนี่เราโยกได้แล้วเพื่อนๆ โอ้แต่ว่าบังคับค่อนข้างยากนิดนึง มันต้องแบบตั้งค่าดีๆ ถ้าเกิดเล่นในโปรแกรมจำลองแบบเรานะคะ ค่อยๆเดินกันไปก็แล้วกัน ค่อยๆจิ้ม ค่อยๆพลอยไปได้ ไปคิดว่าน่าจะเป็นจุดสีฟ้าทางด้านหลังเกาะนะเพราะว่าถ้าตรงนั้นเป็นทางเข้าตรงข้ามก็จะต้องเป็นทางออกนี่ไง นั่งแพไปแล้ว อู้ เราเลย <laughs> ต้องมาตรงนี้แสง น่าจะเป็นประตูนี่โอ้ยขึ้นแพอย่างชิลเลยอ่ะ อุ้ยนี่ไงมีคน อุ้ยคนนี้น่ารักอ่ะ เข้าร่วมทีมกับเขาได้ไหมเนี่ยอู้เลเวล18แล้ว โอ้ยเขามีคนติดตามแบบเท่ๆเอ้ยมีบ้านด้วยนะคะ เข้าเต็นท์นั่นไงล่ะไปมุดเต็นท์คนอื่นโอเคไหมเพื่อนๆบอดน้อย <laughs> บอดน้อย อุ้ยนี่ สร้างบ้านได้ด้วยมีเต็นท์นะคะ เดี๋ยวมีโต๊ะอุปกรณ์ด้วยล่ะแล้วก็มีกะลามะพร้าวอยู่กลางบ้าน เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยชอบสร้างบ้านได้ มีของรางวัลอีกแล้วอ่ะคนรางวัลยาวิเศษ2เท่าอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปทำภารกิจกันต่อ ฟังคำทำนายของยายแก่หมอดูนะ นี่แหละคลาสสิก RPG ของจริงคือต้องค่อยๆตาม quest ตามเนื้อเรื่องไปนะคะแล้วก็คุยกับ NPC ตีซีกับ NPC อะไรอย่างนี้ เฮ้ยนั่นไง ต้องดูแผนที่นี่ด้วยนี่เครื่องหมายอะไรเอ๊ะเดี๋ยวเจอกับอะไรเนี่ยเยลลี่สับปะรดโอ้นี่ไง การต่อสู้ของเกมนี้นะคะจะมีให้เลือกว่าโอ้โหเป็นแบบคลาสสิกจริงๆด้วยอ่ะจะโจมตีแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็กดเลือกตัวที่เราจะตีโจมตี อ๋อเป็นการแบบว่าคนนี้จะกดท่าหรือกด skill แล้วก็จะโจมตีตัวไหนอะไรอย่างนี้ อ๋ออุ้ยไม่ต้องตีบากดโรมิสันเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยถูกตี โจมตี กีวี ซัดโลด โอ้ เป็นเหมือนในนี่เลยอะเวลาเล่นเกมภาษาแบบ Final อะไรอย่างเงี้ย นี่ออนเซได้ EXP โอ้เดี๋ยวนะตัวมันเยอะมากเลยอะเราต้องขึ้นไปตรงเครื่องหมายอะไรนู้นจริงๆหรอ ยายแก่หมอดู <laughs> แต่มันก็น่าจะใช่เนอะถ้าเกิดเป็น แบบนี้เนี่ยเดินหลบได้ไหมเอ่ย ไม่อยากบวก ไม่อยากบวกเดินหลบโอ้ติดโอ้ยเดี๋ยวฝั่งนู้นเลเวล2ทักษะใช้ทักษะเราต้องใช้ทักษะแบบตลบหลัง แล้วคุณโรมิสันมีพายุอะไรเนี่ย สังหารพายุหมุนอู้ คุณโรมิสันโชว์หน่อยโอ้โหยอย่างเท่เยลลี่นุ่มกระจายไปแล้วนะคะแล้วเราล่ะ เยลลี่หอมอู้ backstab เรียบร้อยอุ้ยได้ผักปุยเล้งมาด้วย <laughs> ไปกันต่อ เราจะไปท้ายเกาะให้ได้เลย อุ้ยตัวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ดูฝุ่นเหรอ อุ้ยโดนอีกแล้ว ใช้ทักษะกันเลย อุ้ยเรามี skill เพิ่มแล้วปราณวายุซัดใส่เจลลี่ แล้วก็ skill ของคุณโดมิสันเอามนทลายซัดใส่เจลลี่เลเวล2เดี๋ยว มันคืออะไรก่อน <laughs> เอ้ย skill นี้คุณโรมิสันมันไม่โจมตีอะไรเลย ไม่เป็นไร เราใช้ทักษะโจมตีกันไปเรื่อยๆ โจมตี เราต้องไปเปลี่ยนก่อนใช่ไหม เฮ้ยใช้ backstab กับไอ้พายุอันแรกเจ๋งสุดอะ นี่ backstab แล้วก็ของคุณโรบินสันใช้สังหารพายุหมุน เริ่มอู้ combo กันได้ด้วย อะไรขอซัดอีกทีได้ไหมโจมตีธรรมดาก็ได้อะ โอ้ ออกไปโจมตีพร้อมกันอย่างนี้เลยอะรุ่มเรียบร้อยเจลลี่เละเป็นเละเป็นวุ้นไปแล้ว โอ้เดี๋ยวสิ <laughs> ใช้ ตลบหลัง หนึ่งที แล้วก็สังหารพายุหมุน SP หมด SP คุณโรมิสันหมด งั้นก็ต้องตีธรรมดาซะแล้วนะคะบรึบ backstab หนึ่งทีบรึบ โอ้ ถ้าเลือดลดแล้วเลือดลดเลยด้วยอ่ะ โอ้ มันจะคล้ายๆกับเกมแบบ Ragnarok อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เวลาเราไปเดินตาม map อะเลือดมันก็จะลดไปเรื่อยๆ ก็จนกว่าจะ level up เลือดถึงจะฟื้นฟูมาเต็ม กดรับของขวัญกันก่อน เจอคุณปลาดาวน้ำด้วย แล้วข้างหน้าปลาดาวน้ำแดง ไม่ใช่ปลาดาวไฟ คนนี้คือใครอ่ะจ้างเป่าใจ ลุงมาทำอะไรตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปตามหา นี่ไม่ใช่เหรอ แม่หมอไม่เหรอ อันนี้คือราชาแห่งโจรสลัดฮวาหนัน ว้าว เข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดอย่างนั้นเหรอ เอาสิ ต้องผ่านการทดสอบด้วยเหรอคะ น่า ไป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 ด้วยไปด้วย เอาเดินไม่ได้ ได้รับหุ่นไม้กับน้ำยาฟื้นฟูมา เอาแล้วพี่เขาก็หายไปเลยโธ่เราคิดว่าตรงนี้จะมีนี่ซะอีกอะ แม่หมอทำ quest ต่อ อุ๊ยเจอหอยสังนะคะ <laughs> เก็บไม่ได้เหรอ เอาไปขายในเมือง ขายแบบ500 ล้านบาท อุ๊ยปะการัง โอ้ ต้องสู้กับปลาดาวซะแล้ว เอ้ย ไม่เอาไม่เอา skill นี้ เอา skill นี้ดีกว่า ตลบหลัง combo กับ สังหารพายุหมุน โอ้ พี่เขา SP ยังคงหมดนะ เราก็ซัดเฉยๆได้ ปึ๊บ โอ้ ใช้ได้เลย วิได้ปลาไหลด้วย ได้ skill ใหม่มาด้วยนะคะเฮ้ยเราไปทางนี้ดีกว่า แต่ว่าจะพยายามหลบ <laughs> หลบไม่พ้นน่ะ ฉันเสียใจ skill ใหม่ คลื่นวายุ แล้วคุณโรบินสันน่ะ skill มาแล้ว ซัดด้วยสังหารพายุหมุนอ้าวรอบนี้ไม่ติด combo คุณโรบินสันใช้ skill ได้คนเดียวเลย <laughs> SP หมดไปทีครึ่งหลอด โอ้โดนอีกแล้ว ซัดต่อ มาโชว์ skill ใหม่คลื่นพายุหมุน คุณโรบินสันซัดตัวข้างหลังไปก่อน แล้วก็เราเก็บตัวหน้า ชะแวบ อะไรเนี่ย จะปุ๊บจะปิ๊บจะปุ๊บจะปิ๊บเนี่ยมันคืออะไร ซัดด้วยตลบหลังอ่ะดีละ คุณโรบินสันตีธรรมดาไป SP จะหมดแล้วนะคะ โป๊ะตายไหมเอ่ย เรียบร้อย ได้ลูกปลาอ่อนที่อยู่ในปะการังมาด้วยล่ะ เข้าเมืองดีกว่าพักพวก โอ้ยเจอเยลลี่ด้วย ไม่เอาไม่สู้ไอ้ยโดนมันจนได้ อุ้ย combo เยลลี่ไม่ตายด้วยอ่ะ ฉันเสียใจ อะไรกัน สู้กับเจ้าเยลลี่แค่นี้ สู้ไม่ได้ <laughs> อีกที ประหยัด SP ไว้ คุณโรบินสันเหมือนจะเป็นคนที่เลเวลขึ้นยากนะคะ อย่างนี้ต้องหาคู่หู ด้านนี้ตัวเยอะอะไปในนู้นดีกว่า เดินเล่นแบบชิลมากเลย โอ้ย เจอเยลลี่สับปะรดอะ วันนี้เราจะไปตามหาแม่หมอหมอดูได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ตายด้วย เอาตัวหลักแล้วซัด skill ดีกว่า แล้วให้คุณโรบินสันตีธรรมดา ตลบหลังตัวนี้ คุณโรบินสันตีธรรมดาตัวนั้น โอเค ค่าที่ต้องใช้เนี่ย เราคิดว่าเขาให้ INT มาเยอะในช่วงต้นอ่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ในการแบบว่ายิง skill อะไรเยอะแน่ๆเลยนะคะ ของเราใช้ตลบหลัง ของคุณโรบินใช้ตีธรรมดาไป ตายไหม ไม่ตาย ถ้าตีธรรมดานี่ไม่ตายเลยเนาะ ต้องหาตัวที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวที่โจมตีด้วยแบบอาวุธดาบหรืออะไรพวกนี้ โดนมันอีกแล้ว เดี๋ยวจะไปหาแม่หมอให้ได้เลยวันนี้เป็นภารกิจของเรา ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ มัวสู้กับเจ้าเยลลี่เละๆนี่แหละ <laughs> คุณเลวินทุ่ม FP ไปจนหมดหลอดนะคะ เพื่อสู้กับเยลลี่นุ่มๆ ไปไป ไม่สู้แล้ว ไปหาแม่หมู หลุดหลุดหลุดพ้นพ้นพ้น อุ๊ย เจอเต็นท์ของใคร แล้วโดนกีวีดักอีก <laughs> เข้าเต็นท์ก่อนได้ไหม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ด้วยอ่ะ ฉันเสียใจสุดๆไปเลย <laughs> ดูดิโรบินตบเยลลี่ไม่ตายอ่ะ มาช่วยกันซ้ำเยลลี่องุ่นอีกทีหนึ่ง เริ่ม โอเค เจอวาร์ปแล้วนะคะ อุ๊ยเขาทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยอะ เดี๋ยวก่อนไม่เข้าเต็นท์แต่อยากไปดูว่าเขาทำอะไร ฝึกหัดอัตโนมัติอย่างนั้นเหรอ โอ้ น่าจะเป็นการเก็บเลเวลแบบออฟไลน์นะคะ โอ้ มายืนแบบลำมวยจีนไทเก๊กอะไรกันอยู่ตรงนี้เลยอะ โอ้โห แบบชวิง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  ไปหาแม่หมอกันเถอะเพื่อพวกเรา โอ้ย บ้านใคร เป็นบ้านขนมผิงน่ารักด้วย ขนมขิง นี่เต็นท์แม่หมอแน่นอนอันเนี้ย เชื่อเรา ใช่ไหม <laughs> เป็นเต็นท์ของยายกับเสี่ยวหลานอีกแล้ว แล้วแม่หมอตามภารกิจของเราอยู่ตรงไหน อาจจะใช่ก็ได้นะ ยายเป็นแม่หมอหรือเปล่า ยายบอกช่วยด้วย ยายไม่ใช่แม่หมออ่ะ เดี๋ยวมาช่วยนะ ขอไปหาแม่หมอแป๊บนึง จะไปดูก่อนว่า วันนี้ดวงดีหรือเปล่า <laughs> จะสู้ชนะโจรหรือเปล่า มันมีแมปอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเนี่ย นี่บ้านชาวบ้านอ่ะ อุ้ยมีใครหลุดขึ้นมาจากข้างบนด้วย ชาวบ้านป่วยอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาช่วยจ้ะ ใครรู้จักบ้านแม่หมอบ้างก่อน บ้านเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้มีทหารยามด้วยล่ะ ยามจะเป็นคนเฝ้าแม่หมอหรือเปล่า เขามีลูก้ากันหมดอ่ะ นี่ผู้ใหญ่บ้านกับลูก้า โอ้ นี่ไง ผู้ใหญ่บ้านกับลูก้า ถ้างั้นชวนลูก้าเข้าตี้ไปได้ไหมอ่ะ พ่อผู้ใหญ่ มาสู่ขอลูก้าจ้ะ นี่ไง ได้ลูก้าเข้าทีมแล้ว แต่มันก็มีภารกิจเพิ่มขึ้นมานะคะ ยังไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองเลยตอนนี้ภารกิจเรา แม่โมจ้า เจอบ้านอีกแล้ว อย่าพึ่งสี่บ้าน มีอะไรอ่ะ มีเล้าหมู มีพ่อค้าอาวุธด้วยนะคะ โอ้ยยังชิลอ่ะ แล้วกิจกรรมตอนนี้มีอะไรบ้างก่อน ขอแอบดูสักนิดนึง กิจกรรมรายวันการแข่งขันประลองกลุ่มนะคะ เพื่อนๆมีกิจกรรมสามัคคีด้วย แล้วก็มีเลือกด่านเข้าดันเจียนได้ด้วย PK กันได้นะคะ มีศึกชิงชัยสมรภูมิ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมโซเชียลต่างๆ เช็คชื่อการตั้งแผงร้านขายของ <laughs> เต็นท์ เดี๋ยวจะเข้าเต็นท์กันอีกแล้ว นี่ไง PK กันเองได้ด้วย มีตั้งกิลด์มีแบบว่าหาเพื่อนใกล้ๆได้นะคะ แล้วก็มีแอดเพื่อนกันได้ด้วย แสดงอีโมจิได้ด้วย แล้วก็ดูว่าใครอยู่ในแมปนี้ได้ด้วย อ๋อเราต้องหาแม่หมอกันสักพักหนึ่งแล้วล่ะว่า แม่หมอฉันละอยู่ไหน เจอเอมี่ เอมี่รู้จักทางไปหาแม่หมอไหม <laughs> เราน่าจะหลงอยู่ในนี้สักพักหนึ่งเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครชอบเกมแนว RPG แบบคลาสสิกแบบนี้นะคะมาตามหาความลับที่เราหาไม่เจอ ตามหาแบบผู้คนที่เราจะต้องไปช่วยเหลือ แล้วก็คอยส่งภารกิจนะคะ คอยช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน แล้วก็มีเนี่ยพวกกิจกรรมที่เล่นกับผู้เล่นคนอื่นๆนะคะ สนุกๆก็ดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันดูได้นะคะสำหรับเราก็ขอออกไปตามหาเนี่ย ไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเอง ไปตามหาชะตาชีวิตตามหาแม่หมอกันก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อุ้ยออกมาเกาะทางเหนือแล้วด้วย มีใครอีกเยอะแยะเลยนะคะแหมไปสำรวจโลกกว้างแป๊บ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย